พี่ท็อปหล่อไหมเอ้ยไม่ใช่ สิ่งแวดล้อมกับ GDP ระยะสั้นคุณเลือกข้างไหน ต้องบอกว่าสิ่งแวดล้อมระยะสั้นเลือกไม่ได้ครับ สิ่งแวดล้อมการแก้ปัญหาเป็นปัญหาระยะยาวนะครับ แต่เลือกข้างไหนวันนี้ GDP นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ ดังนั้นเนี่ยมันต้องแก้ควบคู่กันไป สิ่งแวดล้อมกับ GDP เนี่ยแทบจะแยกกันไม่ได้เลย เพราะว่าคุณจะเร่ง GDP โดยเสียสละนะครับกระทบกับสิ่งแวดล้อมมันทำไม่ได้ครับ เพราะวันนี้ในโลกเรามีทั้ง ESG ขึ้นมา Environmental Social Governance เรามีกฎหมาย CBAM เกิดขึ้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของยุโรป ดังนั้นถ้าคุณจะเลือกที่จะ sacrifice สิ่งแวดล้อมเพื่อ GDP จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าทั้งระยะสั้นและระยะยาว สิ่งแวดล้อมและ GDP ต้องไปด้วยกันนะครับ เบอร์ 10 คุณมีแนวคิดอย่างไรกับการปฏิรูปตำรวจและกระบวนการยุติธรรม ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปตำรวจและกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมบอกว่าวันนี้ระบบศาลของเรานะครับ สิ่งที่น่าจะทำได้ก็คือทำให้เกิดความรวดเร็ว เพราะว่าบางครั้งนะครับคดีความที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับมันเยอะเหลือเกิน แล้วก็เห็นใจนะครับทางกระบวนการยุติธรรม เพราะว่ามีบุคลากรอยู่ค่อนข้างจำกัด แต่คดีความเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน ดังนั้นเนี่ยการทำให้กระบวนการยุติธรรมของเรามีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน รวมถึงการปฏิรูปของตำรวจนะครับ อันนี้เนี่ยผมเองไม่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการปฏิรูปของโครงสร้างตำรวจ แต่ว่าด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นมากมาย โครงสร้างปัจจุบัน ผมคิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ ใบที่ 3 ก็เลข 10 อีกครับ สมัยเรียนคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาแบบไหน ผมเป็นนักเรียนที่ ไม่ค่อยแหกกฎเท่าไหร่ นะครับ ผมเป็นเรียกว่ากฎเขามีอย่างไรเราก็ว่าตามนั้น แล้วก็ ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ จะขยันมารู้ตัวตอนโต เพราะว่าเรื่องไหนที่เราชอบเราก็จะขยัน เรื่องไหนที่เราไม่ค่อยชอบดูแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องก็ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ แต่ว่าจบปริญญาโท MBA Finance ออกมา ผมได้ GPA 3.92 จาก Madison Wisconsin ที่อเมริกาครับ ก็โอเคครับ ไม่มีเลข 3 สักที อันนี้เลข 4 คุณมีวิธีพัฒนาสุขภาพกายและใจของตัวเองอย่างไรบ้าง เห็นหุ่นตัวเองแล้วก็ คือจริงๆแล้วรู้หมดนะครับ การที่จะต้องดูแลสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่งานยุ่งเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ การออกกำลังกายเป็นประจำ หรือแม้แต่ถ้าเป็นไปได้เดินขึ้นบันไดเอานะครับ สมัยที่อยู่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทำงานอยู่ชั้น 9 ผมเดินขึ้นบันไดไปทำงานทุกวันไม่เคยขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อย่างเดียวนะครับ ขึ้นบันไดแล้วลงลิฟต์นะครับ ดูแลให้เขาบอกว่าขยับตอนนี้เรียกออกกำลังกาย ขยับตอนใกล้ตายเรียกกายภาพ ฉะนั้นวันนี้เรามาออกกำลังกายกันดีกว่านะครับ แล้วก็สุขภาพใจของตัวเอง การที่มีครอบครัว มีภรรยาและลูกๆนะครับ นี่คือพลังของผม กลับบ้านแล้วเห็นหน้าภรรยาเห็นลูกๆทำงานอยู่ด้วยกันจากวันที่เหนื่อย จากวันที่เครียดจากการทำงานมากลับมาอยู่บ้าน ได้อยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันใช้เวลาด้วยกัน นั่นคือการดูแลสุขภาพใจฮีลใจของผมที่สุดแล้วครับ ถึงได้บอกว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสถาบันครอบครัวครับ ไพ่ใบสุดท้ายสีแดง ถ้าแนะนำหนังสือหนึ่งเล่ม ที่แทนตัวตนของคุณจะเลือกเล่มไหน โอ้โหมันหลายเล่มเหลือเกินนะ เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็ชอบมากนะครับ แปลมาจากภาษาญี่ปุ่นมิยาโมโตะมุซาชิครับเกี่ยวกับ นักซามูไรเร่ร่อน แล้วก็ผ่านการเขาเรียกว่าความเดือดร้อนที่ร้อนรนนะครับ จะหล่อหลอมคนให้ทนทาน การที่คนคนเราจะผ่านแต่ละ step ช่วงของชีวิตไปได้นั้น คุณจะต้องฝ่าด่าน คุณจะต้องผ่านการทดสอบอย่างมากมาย และยิ่งด่านเหล่านั้นนะครับลำบากยากเย็นขนาดไหน คุณก็จะสามารถก้าวขึ้นไป เขาบอกว่า the top of the mountain that you just climb is the bottom of the next mountain that you have to climb ดังนั้นผ่านอุปสรรคไปหนึ่งอัน ก็จะเจออุปสรรคอันต่อไป หนังสือเล่มนี้สอนให้อย่าเพิ่งไปท้อแท้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณครับ